สวัสดีครับทุกคน เซสชั่นสุดท้าย ดีใจไหมหรือว่า รู้สึกเสียดาย เนี่ยสุดท้ายกี่คนน่ะ 5อ๋อโอเคพอมีผมมีเวลาเท่าไหร่ ถึง ไป 3:30โอ้สบายสบาย พวกเราดีขึ้นเยอะนะ ตั้งแต่ จากวันแรกอะนะรู้สึกไหมได้รู้สึกได้ไหม จริงพอมีเวลาภาวนาอยู่กับการภาวนาสัก 3-4 วันเนี้ย มันจะทำให้เรามีแรง แต่อีกส่วนหนึ่งคือเราจับหลักได้ถูกขึ้นด้วย คือ จับหลักได้ถูกมากขึ้น คล้ายๆว่าที่นี่มีคน แนะนำเยอะ มาถึง มีคนแนะนำให้ แล้วก็เราก็อยู่ในบรรยากาศของ คนที่ภาวนากัน มันก็เลย ทำให้รู้สึกว่าเรามีแรง นะ พอเข้าไปเรื่อยๆ หลายๆคอร์สเข้า ก็จะมีหลายคนก็จะว่า จะต้องมาเข้าคอร์สถึงจะมีแรง ไอ้อันเนี้ยไม่ถูก นะ จริงๆเราต้อง สร้างสภาวะอย่างเงี้ย ให้ได้ที่บ้านให้ได้ นะ ถ้าเราหวังว่าเราจะ ภาวนาให้ได้อะไรในชาตินี้บ้างนะ คือคล้ายๆว่าเราเริ่ม ถ้าเดินมาถูกทางแล้วเราเดิน ไม่หยุดอ่ะ วันหนึ่งมันก็ถึงที่หมายได้ นะ เสียงมันเบาไปปะ เบาไปไหม เพ่ง อึดอัดเห็นไหม จิตมันแน่นๆแข็งๆกันนะ หรือเป็นตอนบ่ายวะ ง่วง ทั้งเพ่งทั้งง่วงอ่ะ บางคนเพ่ง บางคนง่วง ขอถอน ขอถอน ไม่ดี <laughs> อย่าง เซสชั่นเมื่อวานน่ะที่พาภาวนาผมว่าหลายคนทำได้ดีนะ แต่อย่าลืมว่า ไม่มีว่าจะไปกำกับผมไปกำกับให้ที่บ้านอย่างนั้นไม่มีนะ แต่จุดสังเกตให้เราอะ ว่ายังไงคือถูกยังไงคือผิดอะคือมีสติหรือเปล่า นะถ้ามีสติก็มีการปฏิบัติ ถ้าขาดสติก็ ไม่มีการปฏิบัติ ต่อให้ทำรูปแบบ ยังไงก็ตามอะ ทำรูปแบบถ้านั่งเพ่งชั่วโมงหนึ่งก็ไม่มีการปฏิบัติ นะถ้าทำแล้วเรารู้สึกตัวไปด้วยนะสำคัญอย่าให้ขาดความรู้สึกตัว นะอย่าไปหวังว่าทำแล้วจะดี ทำแล้วจะสงบ ถ้าหวังว่าลึกๆว่าทำแล้วดีแล้วสงบอ่ะ มันคือว่า เราจะ หวังเอา หวังโลภในการปฏิบัติอ่ะ ยังไงก็ผิด นะจุด คือเราอยากจะได้ผลในการปฏิบัติก็จริง แต่เวลาพอ ลงมือแล้วอ่ะโยนพวกนี้ทิ้ง โยนความรู้สึกพวกนี้ ทิ้งไปแล้วดูของจริงเอา ถ้าเราเข้าใจ ภาวะจิตใจตัวเองได้มากเห็น กิเลสตัวเองได้มากอันนี้การปฏิบัติก้าวหน้า นะดังนั้นการปฏิบัติของเราอ่ะ อย่างแรกคือให้จิตมันถูก ให้จิตมันถูกก่อนคือมีสติ เจริญสติให้เป็น นะเจริญสติให้เป็นก่อนพอ เจริญสติเป็นแล้วเนี่ย อาศัยสติเนี่ยรู้ทันกิเลสเรา รู้ทันสิ่งที่เกิดขึ้นในกายในใจ บางคนรู้กายก็รู้กาย รู้กายก็รู้ทันภาวะที่รู้สึกตัวอยู่ในกาย นะก็จะเห็นกายเป็นสิ่งที่ถูกรู้ บางคนรู้จิตก็ รู้ทันสิ่งที่เกิดขึ้นในจิต ในจิตมีอะไรเกิดขึ้นก็รู้ นะแต่เราจะไม่ได้เจาะจง จริงๆไม่เจาะจงหรอกว่าเราจะเดินแค่อย่างเดียว มันเดินคู่ๆกันไปนั่นแหละนะมีหลายคนถามเหมือนกันว่าเอ๊ะ สติปัฏฐานอย่างเราเนี่ยวิหารธรรมที่เหมาะกับเราอะนะอย่างสมมติเป็นเหมาะเป็นกายานุปัสสนาอย่างเงี้ย เราจะเดินจิตตานุปัสสนาได้ไหม ได้นะมันจะเดินสลับคู่กัน นะสติปัฏฐาน4นะท่านถึงบัญญัติเป็นสติปัฏฐาน4เพราะมันเป็นประตูเมือง4ทิศ เราจะพบว่าจริงๆอ่ะจะมีอันนึงที่เป็นฐานของเรา จะเป็นวิหารธรรมของเรา นะ แล้วอีก ที่เหลือเนี่ยคือมันหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามแต่ สติจะไปรู้เข้า ตามแต่จิตจะไปอยู่ตรงไหนแล้วสติไปรู้เข้า นะเพราะว่าสี่ ประตูเมืองสี่ทิศเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงในกายในใจเราทั้งนั้นอ่ะ มันก็คือกายคือใจบทเรียนห้องเนี้ย ก็คือกายส่วนหนึ่งแล้วก็ กายหนึ่งส่วนและอีก3ส่วนเป็นนามธรรม นะมันก็หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าสิ่งที่เป็นฐานของเราอะ สิ่งที่เป็นฐานที่เป็นวิหารธรรมของเราจะมีอย่างหนึ่งเป็นจุดสังเกต เป็นจุดสังเกตให้เรากลับมารู้สึกตัว นะให้ย้อนกลับมารู้สึกตัวให้ย้อนกลับมารู้ว่าขาดสติแล้วหรือยัง ถ้าเราไม่มีตัวนี้เรากลับบ้านไปอ่ะ มันจะหลงทาง นะมันเก่งแค่ไหนถ้าไม่มีวิหารธรรมอ่ะมันเดินผิดแน่แน่นอนอ่ะ ถ้าบอกเราบอกจะรู้อย่างเดียวอ่ะ นะบอกจะรู้สภาวะรู้จิตอย่างเดียว จะดูจิตเป็นตรงๆอย่างเดียว นะ มันเรายังไม่แข็งแกร่งพอขนาดนั้นหรอก นะเพราะนั้นสมาธิต้องมี มันสมาธิ ที่เราฝึกกันเนี่ยแหละ ที่เราฝึกหัดรู้สึกตัวเนี่ยมันจะได้สมาธิที่ถูก นี่เป็นสมาธิที่เลิศที่สุดแล้ว นะเลิศที่สุดคืออะไร ธรรมดาที่สุดเลย เราจะพบว่าสิ่งที่ผมหัดเนี่ย หัดพาพวกเราทำเนี่ย มีแต่ของธรรมดา ใช่ไหมของธรรมดาเพราะอะไรถ้าเมื่อไหร่ไม่ธรรมดาให้รู้ รู้ว่านี่ไม่ธรรมดาแล้ว แต่ส่วนใหญ่ของธรรมดาพวกเราจะมองว่า มันแค่นี้เหรอ นะมันแค่นี้มันดูธรรมดานะ แต่จริงๆธรรมดาเนี่ยแหละ ก็สิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านพยายามจะบอกพวกเราอะธรรมดานะ ให้จิตเป็นธรรมดาให้จิตเป็นธรรมชาติ นะเพราะเมื่อไหร่เราจิตเราผิดธรรมชาติเราจะสังเกตได้ง่าย แต่ส่วนใหญ่พอเราลงมือภาวนาปั๊บอะ เราจะทำอะไรที่เหนือธรรมดา นะ อย่างเช่นเราจับอะไรบางอย่างจิตมันลงไปจับบางอย่าง นะจิตลงไปแช่อยู่กับอะไรบางอย่าง แล้วเราคิดว่านี่การปฏิบัติ แต่ข้อนี้คือข้อที่พวกเราส่วนใหญ่ผิด นะคนที่ทำสมาธิได้จริงๆถึงน้อย นะลอง ผมวิเคราะห์อันนี้มา เพราะว่าผม ภาวนาไปช่วงหนึ่ง แล้วผมรู้สึกว่า มันจะต้องไม่เหมือนคนอื่นสิ หรอไหมเพราะมันจะต้องไม่เหมือนคนอื่นเพราะคนอื่นทำกันอย่างนี้หมด พอเวลาเราภาวนาแล้วแม้แต่ลูกศิษย์ หลวงพ่อที่มาที่วัดส่วนใหญ่เวลา ทำสมาธิก็ทำอย่างนี้หมด นะ ผมไม่ได้ไม่อยากจะนินทาอะไรนะแต่ว่าหมายถึงว่า พวกเรานึกถึงการปฏิบัติอ่ะ ร้อยละร้อยอ่ะจะต้องลงมือ ในการตั้งจิตไว้ที่ใดที่หนึ่ง ใช่ไหมต้องหาที่ตั้งที่ใดที่หนึ่งอ่ะ เราค่อยเริ่มดูสภาวะ นะ เนี่ยเราจะนึกภาพตรงจุดเนี้ย แต่พอเริ่มภาวนาจริงๆผมเริ่มสังเกตแล้วว่า เฮ้ยมันต้อง ถ้าเราทำสมาธิจริงๆอ่ะมันต้องไม่เหมือนกับชาวบ้านเขาสิ ถ้าไม่งั้นผู้ช่วยสอนต้องมีอยู่จำนวนมาก นะทำไมผู้ช่วยสอนมีน้อย ผู้ที่ภาวนาแล้ว ประสบความสำเร็จทำไมถึงมีจำนวนน้อยล่ะแม้แต่ในจำนวนลูกศิษย์หลวงพ่อ ผมตั้งคำถามตัวเองข้อนี้เหมือนกันนะ แล้วปรากฏว่าก็มี ผู้ช่วยสอนบางท่าน ก็คิดเหมือนผมเหมือนกัน นะหมายถึงคิดตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านั้นนะตั้งแต่ก่อนหน้าที่จะมา ภาวนาแล้วหลวงพ่ออนุญาตให้มาช่วยสอนนะ ผู้คนเรียนกับหลวงพ่อเยอะแยะทำไมผู้ที่สำเร็จ ไม่ใช่ผู้ที่พอเข้าใจขึ้นมาถึงมีจำนวนน้อย นะคือเรื่องพวกนี้ คล้ายๆว่าเราไม่สามารถมาลากใครเดินจูงมือไปด้วยกันได้ตลอดรอดฝั่งหรอก นะแล้วที่ผมพาทำอ่ะ มัน เดี๋ยวเราก็จะลืม ฟังแล้วอาจจะรู้สึกแย่นะ แต่เราจะยืมเพราะว่าอะไรเพราะเราไม่เคยชินที่จะทำพวกนี้ นะแต่ผม ตั้งแต่เริ่มภาวนาจริงอ่ะผมเริ่มคิดว่าเอ๊ะมันจะต้องไม่เหมือนคนอื่นสิ เงี้ย เพราะว่าสิ่งที่ครูบาอาจารย์นั้นท่านถ่ายทอดมาให้เราอ่ะ จริงๆท่านก็พูดชัดเจนอยู่ นะ แต่ว่าหลายๆคนเวลาเราทำอ่ะก็อดไม่ได้หรอกที่จะตั้งจิตไว้ที่ใดที่หนึ่ง นะจริงๆภาวนาจริงๆอ่ะมันต้องกลับดูว่าจิตมันจมลงไปในอะไร นะไม่ได้ทำอะไร นะ จะเอาความสงบ ถ้าอยากได้ความสงบก็ต้องไม่เอา หรอไหมมันต้องสวนทางนิดนึงอ่ะ มันจะเวลาผมคิดอย่างเงี้ยมันต้องไม่เอาสิ คล้ายๆจับอะไรก็ต้องรู้ว่า กิริยาจริงคือรู้ แต่เอาจริงๆคือมัน เราไม่เอาอะไรอ่ะ แล้วยิ่งภาวนายิ่งไม่เอาอะไรนะ กลับยิ่งได้ผล นะเพราะว่าถ้าเราภาวนาแล้วเราจะเอาอะไรบางอย่าง มีความว่าจะเอาปุ๊บ นะ แม้แต่ว่าเราจะเอา มรรคเอาผลนะ มันจะไม่ได้แน่ๆนะเพราะฝั่งมัน คล้ายๆมันอยู่คนละฝั่งกับความต้องการอ่ะ นะเราแต่จริงๆมันก็พูดยากเพราะเราภาวนามาสนใจ การปฏิบัติก็เราก็มีความต้องการ ใช่ไหมเราต้องการที่จะหลุดพ้นจากทุกข์ใช่ไหม ต้องการที่จะเข้าใจธรรมะขึ้นมา แต่พอลงมือภาวนาจริงๆอ่ะ มันกลับสวนทาง ยิ่งมีความต้องการยิ่งไม่ได้ นะ ไม่ธรรมดาเมื่อไหร่ก็ไม่ได้ อย่างเงี้ย แล้วคนส่วนใหญ่เรามองข้าม ความธรรมดาที่สุด มองข้ามจิตที่เป็นธรรมชาติ เราไม่ได้ทำอะไร นะพอได้ทำอะไรบางอย่าง เราเริ่มรู้สึกว่า เราได้อะไรบางอย่าง เนี่ยในโลกมันเป็นอย่างนี้ นะเราได้ทำอะไรบางอย่างเราถึงจะได้อะไรบางอย่าง นะแต่ภาวนามันสวนทางกันนะ ภาวนาคล้ายๆมันสวนทางเวลาเราจิตมันจะเอาอะไรอ่ะ ถ้า เรารู้ว่าจิตมันเอาอะไรมันก็จะไม่ติดในอันนั้น นะแต่กริยาคำว่ารู้อ่ะ มันเป็นสิ่งที่พวกเราไม่ชิน นะกริยาคำว่ารู้ กริยาคำว่าเห็นมัน หรือกริยาคำว่าดูจิตอย่างเงี้ย ดูจิตดูกายอย่างเงี้ย คำว่าดูเฉยๆอ่ะพวก เราไม่เคยชิน นะเพราะนั้นที่หัดมาดูให้ใหม่เนี่ย ถามว่าเราจะไปลาก ผมไม่สามารถไปลากใครได้ว่าเอ้ย ต้องเห็นนี้ถูกตลอดเวลา นะแต่เราได้หลักไปแล้วอ่ะเราไปดูนะ วางหลักวางใจตัวเองให้ถูก เวลาภาวนาแล้ว ถ้าเรากำลังติดอะไรอยู่ให้รู้ นะ แต่คล้ายๆบางทียิ่งดันจะให้รู้มากยิ่งไม่รู้ ใช่ไหมแต่หลายคนวันแรกแรกยังติดอยู่นะ เห็นสภาวะแล้วพี่พอดีพยายาม ดูแล้วพยายามจะบี้คล้ายๆว่ายิ่งดูให้ชัด นะแล้วคิดว่ามันจะ ได้อะไรขึ้นมา แต่จริงๆมันไม่ใช่มันคล้ายๆว่า ยิ่งดูแล้ววางได้เท่าไหร่อ่ะ กลับยิ่งได้ผลมากมากเท่านั้น นะ ผมก็ฝากไว้แหละนะ รู้สึกตัว นะถ้ามีสติอยู่ก็มีการปฏิบัติ ขาดสติเมื่อไหร่การปฏิบัติหายหมด นะที่หนึ่งแล้วที่สองคือการใช้ชีวิตประจำวัน นะการใช้ชีวิตประจำวันของเราอ่ะจะเป็นตัววัดอีกอย่างหนึ่งนะ ว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหน นะคือพอถึงชีวิตประจำวันนะ เราจะมีทางเลือกสองทาง หนึ่งคือตามใจกิเลส เวลาเรามีทางเลือกสองทางคือมีเจอผัสสะมาแล้วอ่ะที่มันกระทบเราแล้ว เรากลับ ไปใช้ชีวิตอ่ะมีผัสสะมากระทบเราแล้วอ่ะ บางทีถ้าเรามีสติบางทีมันจะมีทางเลือกสองทางนะหนึ่งคือตามใจกิเลส สองคือ รู้แล้วไม่ตาม นะเราวัดใจว่าเราเข้มแข็งขนาดไหนบางทีนะ บางทีพวกเราบางทีกิเลสแรงๆนิดนึงอ่ะ บางทีเราตามไม่ใช่ไม่รู้นะ บางทีไม่ใช่ไม่รู้ ไม่ใช่ไม่รู้ว่ารู้ว่ามันไม่ดี รู้ว่ามันไม่ดีแต่ก็คล้ายๆว่าตามไปสักหน่อยหนึ่งอย่างเงี้ย ตัวนี้มันวัดได้ว่าใจเราเด็ดเดี่ยวขนาดไหน เราคอยดูกิเลสเรานอกจากว่า รู้เพ่งรู้เผลอแล้ว ระหว่างวันน่ะ มีสติเรื่อยๆคล้ายๆมีสติให้มีสติ กำกับอยู่เรื่อยๆ ทำอะไรก็ตาม นะใช้ชีวิตนี้ก็ตามถ้ามีสติกำกับไปด้วย เราจะมีการภาวนาอยู่ตรงนั้น นะ การทำงานก็เป็นการภาวนา อยู่กับครอบครัวก็เป็นการภาวนา นะ แล้ว เสร็จแล้วตอนทำรูปแบบ เราจะเป็นการต่อยอด ไม่ใช่ทำรูปแบบเพื่อคล้ายๆว่า ภาวนาเขาเรียกว่าการตายอะนะ การ ภาวนาการตายภาวนาหรือเป็นข้ออ้างว่าวันนี้ฉันได้ปฏิบัติแล้ว นะจริงมันจะไม่มีข้ออ้าง ว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลาปฏิบัติ เวลานี้ถึงเป็นเวลาปฏิบัติ นะ ข้ออ้างเหล่านี้เราจะไม่มี เพราะเราใช้ชีวิต ทั้งหมดอะเป็นการปฏิบัติ เพราะไม่ใช่บอกว่าพวกเราไปหักหานถึงขั้นว่าแบบจะต้อง ละกามให้ได้นะตอนนี้นะ ในเบื้องต้นเนี่ย ศีลห้า กิเลสอะไรที่รุนแรงถึงขั้นให้เราต้องผิดศีลห้าหรือทำให้ศีลห้าด่างพร้อยเนี่ย เราต้อง คล้ายๆต้องอย่าตามใจ เวลาเกิดขึ้นมาแล้วเนี้ย มันเล้าจิตขึ้นมาให้เรา จะต้องไปกระทำ เรื่องใดที่มันผิดศีลห้า ให้รู้ให้มีสติรู้ไป ให้มีสติรู้อย่าตาม นะ ในเบื้องต้น ถ้าเราหวังว่าเราจะ พอจะได้อะไรในชาตินี้บ้าง นะพอเราได้ในชาตินี้บ้างต้องมีเป็นอย่างต่ำ นะกิเลสที่ให้ถึงขั้นให้เราผิดศีลห้าเนี่ย ให้มีสติรู้อย่าตาม นะ ถ้าตามแล้วถ้าเราตามไปแล้วทำไงเสียใจ ตั้งต้นใหม่ นะพยายามตั้งต้นใหม่ว่าต่อไปจะไม่ทำตั้งใจงดเว้น นะตัวเจตนางดเว้นเนี่ยแหละคือศีล นะเจตนาที่จะงดเว้นเจตนาที่จะไม่ทำอ่ะ ตัวนี้คือศีล เพราะฉะนั้นพวกเราก็ฝากพวกเราไว้ กลับไปแล้วก็ยังไงก็ตามอย่าได้ เรียกว่าอย่าต่ำกว่าเกณฑ์นี้นะอย่าต่ำกว่าเกณฑ์นี้ก็โอเคแล้ว ที่เหลือภาวนามันจะมีเจริญมีเสื่อมบ้างมันเป็นเรื่องปกติ เราจะไม่ได้ดีตลอด แล้วเราก็จะไม่ได้แย่ตลอด วันไหนดีก็รู้วันไหนไม่ดีก็รู้ นะ